สวัสดีครับเบิ่งหมกม่วงครับ ตัวนี้ออกล็อตสองครับทำนอกฤดูครับ นี่ครับผม หาวิธี บำรุงเพิ่มอันนี้ทำสาวครับพี่น้องจะเห็นนี่ครับ มันกำลังจะเกิดตาดอกใหม่ นะครับแบบนี้ นี่ตาดอกแบบนี้ เมื่อเกิดตาดอกแบบนี้ปุ๊บมันก็จะเกิดยอดดอกออกมาแนวนี้ครับนี่ครับตุ่มๆแนวนี้ นะครับ ตุ่มแนวนี้ปุ๊บจากตุ่มแนวนี้มันจะไปเกิดแบบใดจะมาเบิ่งครับ นี่ครับ เกิดตุ่มปุ๊บมันก็จะมาเกิด เกิดดอกแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับเกิดดอกกำลังเกิดดอกครับ อ่าประมาณ สามถึงสี่วันเด้อพี่น้องเด้อเริ่มออกตาดอก นะครับเริ่มออกตาดอกปุ๊บ นะครับนี่ม่วงน้ำดอกไม้ครับพี่น้อง นะครับตาดอกจะเป็นแนวนี้นะครับ ตอนนี้ผมทำสาวอยู่นะครับเราก็จะมาเป็นแนวนี้ นะครับเป็นแนวนี้ปุ๊บ เป็นดอกแล้วก็จะมาเป็นหมากนะครับพี่น้องเนาะนี่ครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ครับ ครับผม ความถูกวิถีเกษตรครับผม เกษตรมื้อนี้มา รู้อย่างละเรื่องนะครับ ก่อนไปทำงานครับผม คนมักเกษตร ย่างเบิงมือละสิบรอบนะครับ <laughs> นะครับผมไปเฮ็ดงานก่อนครับจังไดก็ แชร์ความรู้ประสบการณ์สู่พี่น้องเฮาฟังนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้ครับผม วิถีชีวิตบ้านๆครับเอาความสุขมาฝากพี่ฝากน้องผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะผู้อยู่ห่างไกลที่ คิดฮอดบ้านนะครับสร้างแรงบันดาลใจให้พี่ให้น้องเฮานะครับ สู้ต่อไป ชีวิตต้องสู้สวัสดีครับ